เนาะ
เออ
นี่ตัวนี้เขาจะเป็นสัตว์ศัตรูกับกุ้งนะครับ เขาจะมากินกุ้ง
มากินกุ้งเหรอมันนั่นสัตว์ใหญ่เนาะ
โอ้ย เบิ่งดิครับพี่น้อง <laughs> โอ้ได้ซิกได้นี่โอ้มีตัวแม่ไข่นั่นก็มีตัวครับพ่อนี่
ครับ นี่แหละเนี่ย คันอยากให้มันดีคักนี่ มีน้ำมาเห็ดน้ำพุ่งย้ำมันขึ้นนี่โอ้ยขยายพันธุ์
โอ
บ่ต้องพูดถึง
้เฮาลงทุนทีเดียวแล้วก็เขาก็สิขยายพันธุ์ออกเองจังซี่เลยบ่ครับพ่อ
แม่นคันเวลาเขาจับได้ตัวได้อุ้มทองแงเขาเก็บขึ้นไว้มันก็จะคอยขยายมันบ่สูญพันธุ์มันดอก
ครับ
เขาซื้อทีเดียวเขาเอาลงทีเดียวมันก็ได้ตลอด
โอ้ครับ
ตามที่เห็นมาได้นี่
โอ้ดีแฮงครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะครับ
ครับผมมาแล้วครับ
การเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับที่เป็นไปเป็นมาจังใดเดี๋ยวเฮาสิพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหนะครับพ่อ
ครับกับพ่อสมศักดิ์วงหาดนะครับอยู่บ้านหนองแวง หมู่3ตำบลโนนแดงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
สารคามเฮาเนาะครับพ่อเป็นจังไดมาจังไดครับถามความหลังให้ฟังแหน่คือได้มาเป็นเฮ็ดเลี้ยงกุ้งฝอยครับพ่อ
ครับจังหวัดมหาสารคาม ก็ที่แรกก็ซื้อกุ้งมาปล่อย ถิ่มไว้ในสานี่แหละสาที่เฮา
ครับ
กำลัง บรรยายกับพี่กับน้องอยู่นี่แหละว่าซื้อมา50 บาทมันเทลงบาทนี้เทลงประมาณ ได้จัก มาถึงปีดอกประมาณเอาเดือน10
ครับ
เดือน เลยมาสอนสมัยนั้นเนาะเพราะท่านมีแนวของสี่เด้
อืม ครับ
มาสอนเบิ่งมันผัน หลายเกิน อีหลีกันเลย
เกินความคาดหมายของเฮา
เกินความคาดหมาย
โอ
นะครับนี่คือ
้
จุดเริ่มต้นที่
ครับ
เลี้ยงอยู่ณปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
ครับ ก็เลยบาดนี้ ก็อยู่ในน้ำกันกับปลากับมันสิมันกับแพอยู่ก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆบาดนี้ก็เลยแยกออกมาเลี้ยง
ครับ
เป็นบ่อแต่มัน บาดนี้มันก็ได้ผลดีกว่าใส่ร่วมกันอยู่
อ๋อ ครับ
ก็ร่วมกันกับเป็น สัตว์น้ำหลายๆชนิดอยู่
ครับเป็นระบบนิเวศไปเลยเนาะครับเนาะ
นะครับ ครับเป็น ละก็เลย
อืม
นี่แหละจุดเริ่มต้นก็จะได้เริ่มเลี้ยงบัดนี้เลยมาแยกไปแยกไปพุ่นอยู่
ครับ
มันก็หลายมองอยู่
ครับ
มันก็ที่ทำกินกับพ่อมีก็เลยขยายเอาแต่กุ้งนี่แหละเป็นตัวยืน
ครับ
ปลาบ่หาที่เลี้ยงมาเอง
อ๋อ อันเฮาดักขายทุกวันอยู่บ่ครับพ่อ
ถ้า บ่ค่อยทุกวันมันเวลาบ่ค่อยหลายช่วงเนี้ยมันอยากน้ำงัวน้ำควายน้ำเขาน้ำหน้าเป็นสิละ
ถ้าว่างเฮาก็ดักแต่ส่วนมากจะดักบ่อยอยู่
ว่างก็ดัก ขันคนสั่งกะจังดักให้ครับเอาจัก50 บาทในจัก100 200ที่กะ
ครับ
จังเอาให้เพิ่นจังดักให้เพิ่น
ปกติเวลาเฮาดักเฮาได้ทีละจักกิโลครับพ่อ
ขันร่วมกันกะ2 โล 3 กิโลได้
โอ้แต่รอบหนึ่ง
ครับแต่รอบนะ
โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งนะครับ โอ้ฟังอีพ่อเว้านี่มันเป็นตาเลี้ยงง่ายอีหลีเนาะครับเนาะ
งานอยู่ขันคนเอาใจใส่
ถิ่มลงซื่อๆเฮาให้อาหารอยู่บ่ครับพ่อ
ครับ ให้อยู่
ให้คือกัน
ให้คือกันให้ว่านยามมื้อคืน
อ๋อ ครับ
เขาจะเป็นตกดินหรือหยังที่ละมันจังอันกุ้งมันยังได้กินถนัดนะ
ครับ อ๋อบ้านนี้พ่อครับมันมีศัตรูของเขาอยู่บ่ครับสำหรับกุ้งฝอยนี่ครับพ่อ
ก็ศัตรูก็ สิมีล่ะสิเป็นปลาเข็งปลาอันนี้เขาเนี่ยศัตรูปลาส่วนใหญ่ก็ จะกินกุ้งเนาะแต่ว่ามันหลายต่อหลายมันก็เลยเหลือให้พ่อ
อ๋อ <laughs> มันขยายพันธุ์ได้เร็วแฮง
ครับเร็วแห้งเพราะว่ากุ้ง้มันนี่ไข่บ่มีฤดู
โอ ครับ
บ่ว่าแล้งว่าฝนจำสิก็คันตัวใหญ่ก็เม็ดจะอุ้มท้องหล่นสินะ
ครับ
มันก็เลยแปลว่า
อ๋อ
คันเฮาให้ความสนใจกับมันมันก็สิขยายพันธุ์ให้เฮาเต็มที่เฮาต้องการอยู่
ครับ ครับก็มีกุ้งทั้งปีเลย
ครับมีกุ้งทั้งปี
โอ้มันน้ำที่เรามาเลี้ยงนี่เป็นน้ำอิหยังล่ะครับพ่อ
น้ำก็น้ำฝนแหละครับเนี่ยน้ำไหลมาจากเป็นน้ำบ้านไหลมาน้ำธรรมชาตินี่แหละเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าบ่มีบาดาลมันหรอกบ่เนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
บ่อยู่เหมือนทั้งหน้าบนนี่ก็ บาดาลเป็นแค่เสริมแต่จริงๆแล้วก็อาศัยน้ำธรรมชาตินี่เป็นหลัก
อืม ครับ
นะครับ
บัดนี้ช่วงหน้าแล้งนี่มันบกมันแห้งบ่ครับนี่ตามคันไร่คันนาจั่งซี้ครับพ่อ
บ่ครับบ่แห้ง
บ่แห้งเลยบ่ครับนี่
บ่
โอ้
อันแห้งอยู่อันให้หน้าแต่ว่าบวกมันเหลียมันลึกเนาะลึกเป็น
มันก็จะมาขอนกันอยู่นี่บ่ครับพ่อ
สาม ขอนอยู่นี่
<laughs>
แห้งขอนแห้งหมาน
โอ้ใส่โยนลงไปซื่อก็ได้เป็นโลเลย
<laughs> ย้อน กับ ซับอันใส่เศร้าเก็บแรงใส่แรงเก็บมือเศร้ากะ
โอ้อ้าวเดี๋ยวพาพี่น้องเรา เฮ็ดอัน <laughs> ย่อขึ้นให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับ อืม โอ้เราจะ
คุณ
ครับ
ตัวนี้มันมือเศร้าเขาก็ยกแล้วตัวนั้นใส่
ครับ เขาเงียหยังครับพ่อให้เขากิน
หัวอาหาร
อู้ได้ฮอดปลาบัดนี้
เนี่ยขันปลาเขามันหลวมบ่หมานหรอดิ
อู้ได้ฮอดปลา เขาก็เลี้ยงนำกันเลยบ่ครับปลาธรรมชาติเลยบ่ครับนี่
อย่างน้ำกันเนี่ยอย่างที่ละ ครับมีปลาธรรมชาติ
โอ้อาหารเขาก็เบิดแล้วเนาะครับเนาะ
เหมือนเราเขาไป
อู้แต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าถูกดีอยู่เลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบื้องหลังนั่น
พ่อครับบัดนี้ถ้าคนอยากคิดจะเลี้ยงนี่มันเลี้ยงยากบ่ครับกุ้งฝอยนี่ครับพ่อ
ครับผม ก็เรื่องยากก็ยากว่าเรื่องง่ายก็ง่าย
เอ้าบ่ครับพ่อ
หมายความว่าอย่างที่ คือว่ามันก็อยู่กับความเอาใจใส่น้ำนะครับ
อืม
แต่จริงๆเรากุ้งนี่มันสิบ่ค่อย มีเป็นอุปสรรคมาได้ดอก
ครับ
แต่ว่าอุปสรรคในแต่ปลา
ปลา
ธรรมชาติที่เขามา
กับพวกปลานิลจั่งซี้เนาะครับพ่อเนาะ
นั่นมัน
นี่ตัวนี้เขาจะเป็นสัตว์ศัตรูกับกุ้งนะครับเขาจะมากินกุ้ง
มากินกุ้งเหรอมันนั่นสัตว์ใหญ่เนาะ
โอ้ย เบิ่งติครับพี่น้อง <laughs> โอ้ได้ซิกได้นี่โอ้มีแต่แม่ไข่นำก็มีตัวครับพ่อนี่
ครับ นี่แหละเนี่ย คันอยากให้มันดีคักนี่ มีน้ำมาเห็ดน้ำพุ่งย้ำมันขึ้นนี่โอ้ยขยายพันธุ์
โอ
บ่ต้องพูดถึง้
เฮาลงทุนทีเดียวแล้วก็เขาก็สิขยายพันธุ์ออกเองจั่งซี้เลยบ่ครับพ่อ
แม่นคันเวลาเขาจับได้ตัวได้อุ้มทองแง่เขาเก็บขึ้นไว้มันก็จะคอยขยายมันบ่สูญพันธุ์มันหรอก
ครับ
เขาซื้อทีเดียวเขาเอาลงทีเดียวมันก็ได้ตลอด
โอ้ครับ
ตามที่เห็นมาได้นี่
โอ้ดีแฮงครับพี่น้องครับบัดนี้เฮาขายกิโลกรัมละ
ครับ
300แม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
มีพื้นที่เลี้ยงนี่หลายปานใดครับพ่อของอีพ่อนี่
เดี๋ยวนี้ก็ บ่ใหญ่ปานนี้ดอกดูทั้งบนนี่13บ่
ครับ
12 11บ่
โอ้
12กับตัวนี้บัดใดอะ12บ่ที่ว่าเอารถดันขึ้นเป็นไฮนาแล้วก็ปล่อยน้ำมาใส่ก็
ครับ
หา
เลี้ยงเลย
ปล่อยกุ้งเลยบัดนี้
อ๋อเฮาเลี้ยงน้ำบาดาลก็ได้บ่ครับพ่อ
ได้อยู่คันน้ำบ่ค่อยบ่เข้ม
ก็ต้องเบิ่งสภาพน้ำ
ต้องเบิ่งสภาพน้ำเนี่ยคันว่าน้ำเฮาซิมเบิ่งแล้วมัน ชั่วละ
ครับ
เปิดลงใส่ก็ได้ เลิกพอแล้วก็เอาหากุ้งมาปล่อยเลยบัดนี้
ครับครับ โอ้ ดีเนาะครับพ่อเนาะเฮาลงทุนทีเดียวมันก็ขยายพันธุ์ได้เองเลยครับพี่น้อง
ครับ บ่ได้ลงทุนดูคือปลา
50 บาทแม่นบ่ครับแต่กี้
ครับซื้อมา
<laughs> สมัยแต่กี้50
50บาท
บาทเนาะพี่
อันนี้กันมันขายก็สิได้ประมาณนั้นแหละนี่
ครับ โอ้เดี๋ยวบ่าวสลามสิซื้อติดไปนำก่อนนะอุตส่าห์มาตั้งไกลนะครับพี่น้อง
ได้ไปเศร้าแรงตัว
นี่แหละครับพี่น้องมันเป็นแนวทางสำหรับคนกำลังอยากมองหาอาชีพเสริมนะครับเลี้ยงถิ่มๆไว้เนาะพ่อเนาะเฮาก็เป็นแหล่งอาหารให้เฮาได้พร้อม
ครับเลี้ยงถิ่ม ครับ คันมีหมองเห็นหน้าเขาก็แยกมาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหยังพอได้เป็นอาหารแน่อย่างนั้นก็
ครับ
ได้กินนี่ละ
ครับ
มันเหลือกินเขาก็ขายไปจังซี่ตัว
ครับ ครับผม บัดนี้การให้อาหารนี่ของอีพ่อให้เป็นอาหารหยังก่อนครับพ่อ
อาหารพวก ปลากินเนื้อ
ปลากินเนื้อ
ปลาเม็ดอาหารเม็ดเท่านี้แหละ
อาหารปลาดุกอาหารอิหยังจังซี่บ่ครับพ่อ
ครับอาหารดุกเนี่ยปุ๊บ
เขาก็สิลอยขึ้นมากินเองเต็มแม่นบ่ครับ
แม่นแล้วไม่กินลืมลำลำย่ำแรงไฟมันแย่งมันเป็นตาภูมิใจคือหยังตัว
โอ้ตาแดงตาแดงจิกซีกแกกซากเลยแม่นบ่ครับ
ไว้ตาแดงเจ้าเจ้าอย่างเราญาติกินกันลืมลำลำหันละ
ครับ
นะครับ
โอ้ดีแฮงครับ แล้วเฮามีพ่อแม่พันธุ์ขายนำอยู่บ่ครับพ่อหรือว่าเฮาขายเป็นกิโลเลยอย่างเดียว
ขายไปเรื่อยเดี๋ยวเพิ่นมาสั่งนี่คือสั่งร่วมไปเลย ก็สั่งขัดอยู่ขันเวลาขัดก็ ขัดให้เพิ่นขันเวลามีก็ร่วมไปก็จังซี่ล่ะก็ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ทั้งไข่ทั้ง
ครับ ครับ
จังซี่ล่ะมันกับซ้ำนี่พอเราเด้นี่สมมุติว่า
โอ้
ขันใส่เวลามันเถอะใส่เวลาสมมุติว่าบ่อยากจับไว้ขันอยากจับไว้ก็ใส่ต้นทุนสูงแน่ต้นทุนสูงหมายความว่า
ครับ ครับ
ใส่พอพันธุ์หลายๆก็ได้ประมาณ
ครับ
3-4 เดือนก็ได้ขาย
ภายใน1 ปีนี่รับรองว่ากุ้งเต็มสระแน่นอนว่าแต่อย่าให้มีศัตรูเขากิน
ครับเต็ม ครับ
เนาะพ่อเนาะ โอ้ครับผม
นี่อยู่ ขยายพันธุ์ได้ ดังใจอยู่
ครับตัวนี้อีพ่อใช้เวลาเลี้ยง1 ปี แม่นบ่ครับ
บ่ถึงขันเนี่ยปล่อยวังมีทุนาดินี่ แต่ประมาณปลายกันยาหรือต้นตุลาก็ที่
ครับ
พอขายแล้ว อันนี้เริ่มที่พอขายแล้วแต่ว่า
อ๋อ ครับ
ก็อยากกักไปอีกจักหน่อย
ครับ
นะครับ
เพื่อให้เขาโตเต็มวัยบ่ครับพ่อ
ตัวเตรียมไว้กันมันขยายเพิ่มอีก มันก็ดีขยายบ่เศร้าละ
ครับ สุดท้ายมีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหา กุ้งฝอยแล้วก็กำลังสนใจในการเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับพ่อ
ครับก็ถ้าพี่น้องสนใจเนาะในอนาคตเขาหน้าปลาแล้วจังซี่ก็ ถือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนแม่นบ่
ครับ ครับ
หม่องไหนน้ำมันบ่รวบบ่หรือบ่เป็นตะขาดตา
บ่แห้งเนาะครับ
บ่พังจังซี่มันแห้งเฮาก็มีน้ำสูบใส่เฮาก็เลี้ยงได้เลยนะครับบ่ให้น้ำมันขาด
ครับ ครับ
คันเวลาเลี้ยงก็เฮาก็เอา พดไม้พดไหลไปให้มันส้นมันหลบจักหน่อยนะครับบ่คันแปรหลายมันก็จังว่าล่ะเนาะสัตว์น้ำมันก็ชอบมันมี
ครับ
เนี่ยกำบังจักหน่อย
ถ้าอีสานบ้านเฮาก็เฮ็ดเหยาะให้มันอยู่เฮ็ดบ้านให้มันเนาะครับ
เฮ็ดเหยาให้มันอยู่เฮ็ดบ้านให้มันเพราะมันได้หลบเวลามันไปถอดขาบถอดหยังที
ครับ
ครับนี่คือวิธีให้ผู้ใดอยากเลี้ยงพี่น้องในอนาคตก็จัง
อ๋อ
อยากได้พ่อพันธุ์ก็จังมาคุยกัน
ติดต่อครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นเบอร์โทรให้
ครับ
บาดนี้พ่อครับผมขอถามแหน่ครับมันดีกว่าเราเลี้ยงปลาจั่งใดครับพ่อถ้าเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบคือว่าสิดีกว่าอย่างที่เพราะว่ามันตลาดมันบ่ค่อย
มันบ่ตันแม่นบ่ครับ
ตันปานบ่ตันก็ขายง่ายนำก็มันเป็นอาหารยอดนิยมของคนอีสานเนาะ
ครับกุ้งเต้น
กุ้งเต้นว่าซั่น ไปเที่ยวมาไปสังสรรค์สิก็อยากเอากุ้งมาเต้นสินะ
<laughs> ครับผม
มันก็เลยมีผล ดีกว่าเลี้ยงปลาอย่างน้อย อันปลามันก็ต้องดังไฟเนาะ
ครับ
อันนี้บ่หาแต่ดังล่างร้อนๆก็ <laughs> ซั่วกันล้วนเนาะ
ครับเอา
<laughs> สันเดมันเลย
ข้าวคั่วหัวหอมลงเลย
ครับ
ครับ
นั่นเป็นสั้นมันก็เลย ขึ้นว่าอยากเลี้ยงกุ้งล่ะเป็นอาชีพหลักนับจากนี้ไปค่ะถ้าน้ำบ่ขาดมันเถอะ
ครับ ครับผม
นะครับผู้ใดมีน้ำ ก็กันไว้แน่ นะครับ แนมไว้รถช่วงเนี้ย
ครับ
แนมไว้ว่าอยากเลี้ยง หลังจากนั้นแล้วก็เขาแล้วนี่ก็ เตรียมรถเตรียมบ่อรถว่าเดี๋ยวนี้มันเขามองแล้วว่าน้ำบ่ท่วมแท้ละ
ครับ
จังซี่เขาก็เตรียมไว้ละให้นั่นอยากเฮ็ดจักล็อกจักบ่อหยังก็จังขยายเอา
ครับ ครับ บัดนี้ถ้าแม่นคนอยากเลี้ยงถ้าสมมุติว่าในคลองน้ำตามหนองน้ำธรรมชาตินี่เราก็สามารถดักเอามาเลี้ยงได้เลยบ่ครับเป็นกุ้งสายพันธุ์เดียวกันแม่นบ่ครับ
ดับเลี้ยงได้ครับ แม่นกุ้ง ฝอยเฮานี่บ่แตกต่างกัน
บ่แตกต่างกัน
ครับขอให้มี บ่จำเป็นแต่มาเอาน้ำพอก็ได้
ครับ
วิสัยมีก็เอาไปอนุรักษ์ไว้มันสิได้ของมันเอง
แต่ว่าวิธีการนี่ผู้ใดอยากสอบถามเดี๋ยวโทรมาปรึกษาอีพ่อกันยินดีเนาะครับเนาะ
ครับ ยินดีให้รายละเอียดบ่มีปิดบัง
ครับผม
นะครับ
นี่คือผู้เพิ่นลองซื่อๆเนาะที่แรก
ลองซื้อ
<laughs> มันได้ผลเราก็เลยมาต่อยอดนะครับพี่น้องดีแฮงนะครับลงทุนเทื่อเดียวนะครับจังได๋ก็จับบ่เบิดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ต่อยอด ครับ จับบ่หมด <laughs> คันมันเฮาสิล้างบ่สิเฮาก็เอากุ้งไปพักไว้ก่อนเพราะนั่นก็จะกลับขึ้นมาก็ได้
ครับ ครับผม
กุ้งน้อยกุ้งฝอยมันสิเป็นฝาดอกย่ำนั่นนะมาสูบน้ำ
โอ้ดีแฮงครับพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจแล้วก็ ขอบคุณอีพ่อครับเป็นแนวทางสีแนวทางแล้วก็เลี้ยงให้มันง่ายๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับเป็นง่ายๆ
บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมากมายเลยอาศัยอิงธรรมชาติ
ครับ
<laughs> ครับแล้วก็เกียร์ดูแลเขาห่างๆเอา
ครับ
ถึงเวลาก็จับขายสุดยอดดีๆครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้ากับบ่าวสลามทองเนตรเด้อครับเด้อ